นี่คือโกโก้ที่แบบขายดีที่สุดแล้วก็ดังที่สุดในตลาดออนไลน์นะตอนนี้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่านี่คือสูตรสอง สูตรสองต่างจากสูตรแรกยังไงแรกเริ่มเดิมทีเลยโกโก้ของเราคือโกโก้ที่ยืนหนึ่งในเรื่องของการดีท็อกแล้วก็บล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลดักจับไขมันกินแล้วน้ำหนักลงไวมากแต่สูตรสองนะคะเราเพิ่มสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการคุมหิวเข้าไปดังนั้นตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทิ้งความดีท็อกเลยยังสามารถดีท็อกได้อย่างดีอย่างเต็มเปี่ยมแต่ที่เหนือไปมากกว่านั้นคือคุมหิวได้มากกว่าเดิมถึงสามเท่าดังนั้นถ้ากินตัวนี้นะคะน้ำหนักจะลงไวมากๆที่สำคัญนะคะจากเดิมเนี่ยสิบซองตอนนี้เราเพิ่มปริมาณเป็นสิบสองซองนะคะนี่ก็คือโกโก้สูตรสองที่เราบอกเลยว่าคุ้มกว่าเดิมใครที่ติดใจสูตรแรกอย่าพลาดสูตรสองเด็ดขาดเพราะตัวนี้คือคุ้มค่ามากๆต่อไปอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ขายดีไม่แพ้กันเลยก็กาแฟตัวนี้นะคะจะเด่นมากๆในเรื่องของการเร่งการเผาผลาญเร่งระบบเผาผลาญสำหรับใครที่อายุมากขึ้นแล้วการเผาผลาญไม่ค่อยดีเมตาบอลิซึมไม่ค่อยดีกินอะไรก็จะอ้วนไปหมดเลยเอากาแฟตัวนี้ไปกินค่ะกินจุกกินเยอะกินมากแค่ไหนกินตัวนี้มันจะช่วย burn ไขมันสะสมที่อยู่ในร่างกายออกทั้งหมดกินง่ายๆวันละสองซองตอนเช้านะคะนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยโอ้โหเหงื่อแตกพลั่กเลยเหมือนคนออกกำลังกายค่ะและที่สำคัญขอแนะนำสูตรนี้สูตรนี้เราเรียกว่าสูตรล้มช้างใครที่แบบอ้วนหนักมากๆกินตัวไหนก็ไม่ลดนะคะแล้วยังไม่มีเวลาออกกำลังกายขอแนะนำให้กินคู่นี้คู่กันค่ะทั้งกาแฟและโกโก้โดยกินกาแฟสองซองตอนเช้าเพื่อ burn ไขมันแล้วก็คุมหิวและกินโกโก้สองซองก่อนนอนเพื่อรีดไขมันแล้วก็บล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลดีท็อกลำไส้กินคู่กันเป็นเซตแบบนี้การันตีว่าเห็นผลแน่นอนวันนี้ใครอยากรับไปทดลองทานดูว่าเอ๊ะแม่ค้าคนนี้มันโม้หรือเปล่าลองเอาไปเซตหนึ่งก่อนได้พาวไม่ว่าเซตหนึ่งแบบนี้จากปกติราคา เก้าร้อยแปดสิบ พาวให้ สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ ให้สองกล่องนะคะเลือกได้เลยว่าจะเอาโกโก้สองกล่องก็ได้หรือกาแฟสองกล่องก็ได้แต่ถ้าให้แนะนำพาวอยากให้กินคู่กันแบบนี้เช้ากาแฟเย็นโกโก้คู่กันแบบนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าใครเป็นลูกค้าประจำหรือใครอยากได้เซตที่ลดมากกว่า สิบ กิโลกรัมพาวขอแนะนำนะคะหนึ่งแถมหนึ่ง สองแถมสอง สามแถมสาม สามไปเลยเพราะมันคุ้มจริงคุ้มตรงไหนขอ iPad หน่อยค่ะคุ้มตรงไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะเก้าสิบ บาทคูณไปเลยค่ะทั้งหมดนี่หกกล่องนะคะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะทุกคนทั้งเซตนี้ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทแต่วันนี้เราไม่เอาค่ะเราเอา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทส่งด่วนฟรีถึงหน้าบ้านหกกล่องคละรสชาติได้คละสูตรได้และเซตนี้การันตีเลยขั้นต่ำคือสิบกิโลค่ะ